อร่อยอ่ะ นัวใช่
จริงอ่ะผมไม่ค่อยอยากกินกะทิหรอก แล้วไม่พูดวางจะได้คุยเห็นกันทุกคนไม่ดูดไหมดูดเสียงไหม ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับกรกังฟูนะฮะวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมาทำอาหารกินกันอีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับนี่เลยครับผมก็มีมาปลาร้ามาแนะนำเพื่อนๆนั่นก็คือปลาร้าป้านกปลาร้าป้านกนะก็เป็นปลาร้าป้านกนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำเป็นน้ำยากะทินะน้ำยากะทิปลาร้าป้านกเนาะอันนี้เป็นของพวกกันนะเพื่อนๆนะไม่ได้เงินโฆษณาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะแล้วเราจะลองมาดูกันว่าปลาร้าเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหนนะปลาร้าป้านกนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะเอาไว้น้ำนั่นนะพอดีผมเขย่าขวดไปแล้วไม่เป็นไร ไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็วันนี้สิ่งที่ผมจะมาทำนั่นก็คือน้ำยากะทิ ทำแกงปลาร้านะแกงปลาร้ากะทินะครับเพื่อนๆกินกับขนมจีนแต่ก่อนที่เราจะมาปรุงกันนะจริงๆวัตถุดิบผมมีมาแล้วแหละแต่ว่าผมไปเก็บบรรยากาศในตลาดนะครับที่ผมได้ไปหาซื้อวัตถุดิบนะฮะที่ตลาดท่าน้ำนนท์นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศนะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องกินไงของกรกังฟูนะคะ อันนี้ก็คือมาสรรหาวัตถุดิบนะคะ เพื่อเอาไปทำของอร่อยอร่อย ทุกคนฉันเดินไม่ทัน <laughs> อันนี้อย่างแรกเรามาซื้ออะไรกันคะ
ขนมจีนค่ะ
ขนมจีน
แค่40 บาทพอมันน่าจะหมดแล้ว เนาะ40 บาทก็พอเนาะ
ต้องเอาเข้า
เชฟคะวันนี้เราจะทำอะไรคะ
อันนี้เรามาซื้อขนมจีนนะครับเพื่อจะไปทำน้ำยาปลาร้ากิน
น้ำยาปลาร้า
40 บาท แม่ค้าหนีแล้วกลับแล้ว
<laughs> แม่ค้าบอกใจเย็นๆแม่ค้าแบบว่าขอเก็บลมก่อน
ไปเข้าไปเลยลูก
ออกมา ออกมา ตอนนี้เหมือนเราอยู่ตลาดรถไฟนะครับรถไฟก็จะเข้ามา
ตลาดลมหุบ
ตลาดโลกหุบเขาเรียกตลาด
ที่เขาหุบล่มใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ตลาดลมหุบ
เนี่ยมัน
แต่อันนี้ไม่ใช่รถไฟมานะแต่รถเก็บขยะ
รถใหญ่รถใหญ่
เรามีงบประมาณ140 บาทดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างวันนี้
เอ้าก็แต่ก็ไม่ได้เข้ากล้องไง
อ๋อแม่บอกว่าหิ้วสับปะรดมันบอกมันถ่ายเอง เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย
ขี้เกียจถือ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ดูหน้ามันดิหันไปดูหน้าเลย
ไม่เอาไม่หัน
มาแล้ว
ดู ตลาดล่มหุบแต่นี้ไม่ใช่รถไฟนะแต่เป็นรถเทศบาล
รถเทศบาลหุบนะคะ
Amazing นะ Amazing มากๆโอเคเอาใจอะไรอีกอะ ครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เขาก็หุบหุบกลางๆกันพึบพลับเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ
โอเค หัวนะคะทุกคน
นะครับ
save หัวตัวเองไว้นะคะ Take care your head นะคะ
อย่า ไปใกล้บ้าง เดี๋ยวมันจะไหลมาโผล่
จริงๆแล้วกะทิไปอยู่ตรงไหนวะ
นู่นทางโน้นเลยค่ะมันจะบอกให้แกอันเก่าเลยเหรอ
Amazing มากๆนะเราพาเพื่อนๆมาเดินตลาดร่มหุบ
<laughs> อยู่ที่นนท์ก็มีนะคะ
ก็จะ Amazing ตามนี้ตอนนี้เรากลัวเราไม่ Amazing เราเลยเดินตามไปเลย
อยากหลายอย่างเหลือเกิน
นะครับถ้าเพื่อนๆอยาก Amazing อย่างพวกเรานะครับก็มาประมาณ11 โมงกว่านะฮะ11 โมงนิดๆนะครับก็จะมีตลาดร่มหุบ
ตลาดร่มหุบ 11 โมงนิดๆนะคะ
เดี๋ยวเขาบอกว่ามาถึงไม่เห็นจะมีเลยพอรถไม่มา
ตอนนี้นะเราจะมีช่วงบ่ายอีกหนึ่งรอบนะเพื่อนๆนะ
ช่วงบ่ายทำไมคะ
ช่วงบ่ายก็รถขยะมาอีก
อุ้ย
ก็จะล่มหุบอีก
รอดเกือบเมื่อกี้ไม่ใช่ร่มหูแล้วเกือบลอดตูดกัน
ลมก็จะหุบ
บอกแล้วอย่ามองผมกระถือ ตอนนี้เราก็จะไปหาซื้อกะทิ
ซื้อกะทิ
เป็นวัตถุดิบหลักของเรา
วัตถุดิบหลักของเราเลย
ใช่วัตถุดิบหลักของเราเลย
ซื้ออย่างอื่นหมดแล้วไม่ได้ซื้อกะทิก็อดทำ
อันนี้เรามาหานางเอกครับเพราะพระเอกนอนอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
โอเคนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เดิมกันแล้วนะฮะก่อนอื่นนะครับทีนี้เราก็จะมาแกงกันเลยดีกว่านะปลาทูผมยังไม่ได้แกะเลยนะเดี๋ยวผมค่อยแกะตอนที่ว่ากำลังต้มไอ้น้ำกะทิไปหรือผมอาจจะใส่ไปทั้งตัวแล้วก็ได้แกงโหดๆไปเลยแล้วกันเนาะผมอาจจะตัดครึ่งไม่เอาก้างออกด้วยนะเดี๋ยวไปสับนั่นกันเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาแกะกะทิกันก่อนเนาะ นี่ฮะเป็นไอ้นี่ผมจะใช้เป็นหัวกะทิก่อนนะเพื่อนๆนะ นี่ โอเคลงไปเลย เราจะใช้หัวกะทิเคี่ยวหัวกะทิก่อนเป็นแกงปลาร้าฟังเพื่อนๆอาจจะงงผมทำรายการเองผมยังงงตัวผมเองเลยตอนนี้นะอันนี้ก็จะมีพวกผักพวกอะไรต่างๆนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเปิดตืดขึ้นมานะฮะตั้งไปที่เท่าไหร่ดีตืดตืดตืดตั้งเวลาตืด ตืดตืดเฮ้ยทำไมมันไม่ไป ตืดตืดตืดอ๋อนี่เปิดแล้วตั้งไปที่16ก่อนเดี๋ยวผมเคี่ยวกะทิก่อนเนาะจากนั้นก็ ตักเครื่องแกงนะครับใส่ นะเครื่องแกงใส่เป็นเครื่องแกงใต้นะเพื่อนๆนะเครื่องแกงใต้ที่ซื้อมาจากห้างแมคโครเนาะเดี๋ยวผมจะมาเคี่ยวกะทิก่อนเนาะวันนี้คลิปนี้จะเปลืองไฟหน่อยนะฮะ เอาแบบ เผ็ดๆหน่อยแล้วกันเนาะ เนี่ยเพื่อนๆนะตอนนี้ผมก็กำลังเคี่ยวต้องการให้ท่าน16มันร้อนแบบว่าร้อนนี่ร้อนแล้ว ตอนนี้ปล่อยเราปล่อยเครื่องให้ปล่อยน้ำยาให้มันเคี่ยวไปก่อน ผมเอาแต่แค่นี้แล้วกันเพราะว่าเนี่ยมันเริ่มเนี่ยเป็นนี่แล้ว เห็นไหมเพื่อนๆโอเค จากนั้นนะครับผมก็จะเอา หางกะทิใส่เลยเนาะเอาหัวใส่แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่หางกะทิลงไป นะจากนั้นเราก็ใส่หางลงไปเลย นี่มันไม่ได้เยอะนะ บอกทุกคนไว้เลยว่ามันไม่ได้เยอะนะ เราต้องใช้กะทิอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า2โลหรือโลครึ่ง โอเคนะเพื่อนๆนะจากนั้นก็นี่นะเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวทีนี้เราก็รอให้ น้ำเดือดแล้วจากนั้นเราก็จะนำปลาร้าลงไปก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะครับเราก็จะมา นี่แหละครับ เทปลาร้าใส่ลงไปเลยนะก่อนอื่นเราต้องเปิดก่อน ตอนนี้กลิ่นหอมมาแล้วนะฮะกะทิก็รู้สึกกะทิน้อยนะฮะวันนี้ได้น้ำยาไม่เยอะจริงๆผมน่าจะซื้อกะทิมาสัก2 กิโลอ่ะหัวกะทิสัก2 กิโลสักกิโลหนึ่งน่าจะดีเว้ยผมลืมเขย่าขวดก่อนนะฮะเขาบอกให้เขย่าขวดก่อนกินนี่ฮะเขย่าขวดเสร็จแล้ว อ่ะทีนี้เราจะมาดูกันกลิ่นหอมขนาดไหน นี่ให้เพื่อนๆเห็นโลโก้ด้วยเนาะ นี่ กลิ่นหอมอ่ะ เฮ้ยหอมจริงนะไม่ได้โกหก จากนั้นนะครับนี่ผมก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป เนี่ย ผมจะทดลองใส่ก่อนสัก หนึ่งช้อนนี่ก่อนผมว่า1ช้อนไม่น่าอยู่ผมต้องใส่ไป2ช้อนแล้วกันเนาะ อันนี้เราไม่ใส่กะปินะเพราะเราแกงปลาร้านะครับผมเนี่ยแล้วก็ลงไปเลย ห้ามคนแต่จุ่มได้ <laughs> รอจนเดือดครับ ก็อย่าลืมนะเพื่อนๆนะก็ลองไปหามา ลองไปหาซื้อกันดูนะครับเพื่อนๆครับก็ปลาร้าป้านกนะฮะแซบนัวนะฮะป้านกแซบนัวเนี่ยปลาร้าป้านกนะลงข้างล่างว่าแซบนัวเพื่อนๆดูได้เลยตามตรงนี้เนาะนี่ให้ดูตรงนี้กล้องเห็นว่าไม่รู้นะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะนี่ แล้วก็ ลองนำไปทำอาหารดูนะฮะจริงๆแล้วปลาร้าเนี่ยมันก็ทำอาหารได้หลายอย่างนะมันไม่ใช่เฉพาะแค่ส้มตำอย่างเดียวนะ นี่นะฮะตอนนี้เดือดแล้วเดือดแล้วนะครับเดือดแล้วเดี๋ยวให้เดือดอีกนิดหนึ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงผมใจร้อนไปนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้กลิ่นหอมนี่มาแล้วกลิ่นหอมมาแล้วจริงๆผมอยากให้กะทิข้นกว่านี้ซะด้วยซ้ำไปนะฮะหม้อนี้ก็ถือว่า ก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ก็ ไม่ต่ำกว่า200 300มั้ง นะปลาทูก็100กว่า เครื่องแกงอะไรเรามีอยู่แล้วไม่เท่าไหร่หม้อนี้ไม่เท่าไหร่เพื่อนๆไม่เท่าไหร่มันจะหนักเรื่องผัก โอเคตอนนี้เดือดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเราจะไม่ใส่กะปินะเพื่อนๆนะถ้าแกงประมาณนี้ห้ามใส่กะปิโดยเด็ดขาดเลยนะเพื่อนๆนะ จากนั้นนะครับ ผมก็ จะมาชิมละตอนนี้ผมเปลี่ยนทัพพีแล้วนะผมมาใช้อันนี้อันนี้ผมไม่ใช้แล้วนะผมก็ใช้อันนี้ใช้ชิมแล้วกัน นะไหนลองดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงอยากรู้ ว่ากลิ่นปลาร้าเป็นยังไง คือเอาง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ อร่อยมากอ่ะ เอาคำเดียวเลยว่าอร่อยมากนะนี่ผมลงปลาทูเลย นะลงปลาทูเลย จริงๆผมก็อยากจะใส่ปลาร้าสักหน่อยแต่กลัวว่ามันจะไม่แน่นะเดี๋ยวผมใส่หน่อยดีกว่าเพราะผมว่าปลาร้ามันน้อยไป กลิ่นปลาร้ามันไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ต้องการให้กลิ่นปลาร้ามันออกมาด้วยซ้ำไปนะผมจะใส่ปลาร้าลงไปอีก1ช้อน มันจะเค็มจัดไหม นี่ ผมจะใส่ไปสัก เอา1ไปเลยเอาโอเคจบ3ช้อนหม้อนี้ปลาร้า3ช้อนครับจบนะฮะ รอครับ โอเค จากนั้นก็ ใส่ไปทั้งหมด3ช้อนนะฮะ3ช้อนประมาณ ก็คือครึ่งขวดอะประมาณครึ่งขวดอะปลาร้ามันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมเราก็จะใส่ไปประมาณนี้นะก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบถ้าชอบแบบมีกลิ่นปลาร้าหน่อยก็สามารถใส่ได้เยอะๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปล้างใบมะกรูดเพื่อมาใส่ปิดท้ายรายการครับผม โอเคนะเพื่อนๆนะจากนั้นนะครับผมก็จะลองชิมอีกหนึ่งครั้งเนาะนี่เห็นสังเกตน้ำมันแตกนะกะทิแตกแล้วนะเพื่อนๆนะเป็นมันหยองเลย นี่ เอ้ยใจจะขาด แบบ โอเคนะผมชิมอีกครั้งนะเพื่อนๆ อย่างนั้นนะครับผมก็ลงใบมะกรูดลงไป ขอชูรสหน่อย คือตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้กลิ่นปลาร้าไงผมทำลงไปแล้วมันไม่ได้กลิ่นปลาร้าผมก็เลยใส่ปลาร้าอัดเพิ่มลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะ โอเคแล้วเราก็เติมผงนัวลงไปหน่อยนะเพื่อนๆ ไข่เจาะกระเจาะหมดกระปุกนี่หากันบ้างอะมึงเอ้ย1 2 3ปุ๊บจบ โอเค ขั้นตอนสุดท้าย นี่นะครับเพื่อนๆก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวขอชิมอีกครั้ง เยี่ยมมากโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าเนาะ
ละหานทรายอยู่ไหนอะเราใหญ่อะ
ทำไมเหรอ
เห็นที่โคนเป็นคนละหารทราย
อ๋อเหนือมั้ง
ฮะ อีสานไม่ใช่เหรอ
ขอ เดี๋ยวทำเอง ตอนนี้ เคลียร์แล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมที่โต๊ะ ก็โอเคเนาะเพื่อนๆนะตอนนี้เราก็มากินกันแล้วล่ะ นะ ของจับ มีเอฟเฟกต์ไหลมาพร้อมข้างหลัง
เจ็บมาก
นะ นี่นะเพื่อนๆนะ เป็นไงบ้างอ้วนได้ไหม
อร่อย
กินยากที่หาย <laughs> กระเด็นกระดอน เดี๋ยวทำไงดีทำไงดีทำไงดีจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยอยากกินกะทิหรอก แล้วไม่พูดวางจะได้คุยเห็นกันทุกคนไม่ดูดไหมดูดเสียงไหม
อืม อร่อย
สุดยอดครับเพื่อนๆครับขอบอกครับ
วันนี้ ผักแบบล้นเหลือ
แต่จริงๆกินขนมจีนก็กินผักนะ
ใช่ต้องกินกับผัก
ใช่
ดูสิ ล้นเหลือมากวันนี้ผัก ปกติเนี่ย ผักอยู่ไหนผักอยู่ไหน ขาดสตออ่ะ
อืม
อร่อย
อืม
คุณพ่อกล้องกลับหัวอ๋อกลับมาแล้ว
อืม เพิ่งเห็นอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะ
ขาวกินดีเป็นยา นี่นะเพื่อนๆนะคำโตๆ
อืม
อันนี้กินแบบผู้ดี
ต้องใส่น้ำเยอะๆเอาน้ำอีกไหม
เอา
วิธีตักน้ำให้หน่อย มันดูดหมดแล้ว
ขมิ้นขาว
จ้ะ
มันเข้ากัน
อืม
เออพอ ลืมนะเพื่อนๆนะกลัวเพื่อนๆลืม นี่ วางไว้ดูเลยตรงนี้เลย
ปลาร้า
ป้านก นี่ หันหน้าถูก่อนนะ
ถูก อร่อยอ่ะ
นัว
ใช่
ปลาร้าป้านก ทีเด็ดเลย
ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ inbox มาที่เพจกินไง <laughs> ขายขวดเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
เราต้องไปถามป้านกอีกที อร่อยเพื่อนๆอร่อยจริง ไอ้แม่งเลย
คุณแม่อันนี้อร่อยจริงเหรอ
ใช่ ใช่
มันรสชาติเป็นยังไง
จืดๆแต่หอม
กัดดูสักคำแต่ว่าต้องกินพร้อมกับขนมจีน ป้อนขนมจีนเข้าปากแล้วก็ลองใส่ไปดู
ไม่เผ็ดหรอก หอมหอม ไม่มีรสชาติเผ็ดไม่มีรสชาติอะไร
อร่อยนะเพื่อนๆนะบอกตรงว่าอร่อยจริงๆไม่ได้โกหกกันเลยนะเพื่อนๆลองไปทำดูนะก็ง่ายๆตามที่ดูคลิปที่ผมทำไปนั่นแหละครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็ใส่ไปนิดของแค่อย่างสองอย่างเองนะครับก็กลายมาเป็น น้ำยากะทิ น้ำปลาร้าเนาะกะทิน้ำยาขนมจีนน้ำปลาร้าน้ำกะทิ
โอ้ยชื่อยาวจัง
ช่างมาเถอะ ชื่อยาวเหลือเกินนะเอาเป็นว่า ปลาร้ากะทิแล้วกัน
ปลาร้ากะทิ
นะ ปลาร้ากะทิกินกับขนมจีนนะเพื่อนๆลองไปทำกันดูรับประกันได้เลยว่าอร่อยจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆแล้วก็ วันนี้เราก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อยเอา
ไม่ใช่
เอา
เนื้อเค้ก